ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มพามาชมเป็ดบาบารี่นะคะ อันนี้ของเราเลี้ยงเอาไว้นั่นเองนะคะ อันนี้รุ่นรุ่นใหญ่รุ่นโตแล้วนะคะ พร้อมจำหน่ายพร้อมขายแล้วค่ะ เราขายโลแปดสิบบาทนะคะ รุ่นนี้เรามีอยู่สิบเอ็ดตัวค่ะ เป็ดบาบารี่ ลาบอร่อยนะคะ เป็ดพันธุ์สีขาว เนี่ยฟังเสียงเราคุยเราพูดด้วย ใช่ไหม ยังไม่ได้ให้เวลา ยังไม่เวลาให้อาหารยังไม่ได้ให้ เธอลงน้ำตอนไหนอ่ะ เธอไม่ลงน้ำ จะมีสระให้เล่นน้ำด้วยนะคะในสระอยู่ตรงนี้ไอ้สระเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ ฮัลโหล ไม่ต้องกลัว <laughs> เราไม่ใช่คนหุนขุนอาหาร ให้อาหาร โอ้โหร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตกเลยพี่น้อง ชมเป็ดบาบารี่นะคะ แล้วเราไปชมด้านนี้กัน ก็รอเขาก็รอจะเข้าคอก เปิดคอกให้เขาเข้าเขาจะเข้านะคะพี่น้อง ตัวใหญ่ นี่ก็ลองตัวใหญ่ มีตัวเล็กสองตัว ตึ๊บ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  เป็ดของเราได้เล่นน้ำตลอดนะ เพราะเราเลี้ยงเอาไว้ที่สระ เอาไม่กวนเธอแล้วไม่กวนเธอแล้วพอแล้วเราไม่ถ่ายแล้วไป เราไม่กวนเธอแล้ว ไม่กวนเธอแล้ว ไม่กวนเธอแล้วไป เราไม่กวนเธอแล้วนะ รอเข้าคอก จะเปิดคอกให้เขาเข้าไหม ไปเข้าคอกเร็ว คอกคอกไปคอกเร็ว คอก เขารอเข้าคอกเนาะ เราเปิดให้เขาเข้าคอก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  เอา ไม่ไม่เข้าล่ะ เอามาเข้าคอกเร็ว ไปคอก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 เร็ว เข้าแล้วคอก เข้าคอกแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะเอาอาหารมาให้เอาข้าวผสมลำ ทางนั้นทางลงไปเล่นน้ำ ก็มีความสุขมากนะคอกอยู่ติดน้ำน้ำอยู่ติดคอก บรรยากาศดีดี <laughs> บรรยากาศดีมากเลย คอกอยู่ติดน้ำน้ำอยู่ติดคอก เนี่ยทางลงเล่นน้ำเขา อันนี้คอกคอกเขานอน ฝนตกไม่เปียก ทำคอกให้เขามุงหลังคาเขาเรียบร้อย เราพูดเหมือนกับเขาฟังเราเนาะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ สดชื่นสมหวังร่ำรวยกันทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ขอทุกคนมีความสุข สดชื่นสมหวังร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ ฟังเลยเหรอ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ก็ขอทุกคนมีความสุขสดชื่นสมหวังร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ